ในตอนนี้หมิงซื่ออินแทบที่จะรอแสดงพลังใหม่ของเขาไม่ไหวแล้ว เขาได้รีบเร่งลงไปจากภูเขาด้วยความเร็วสูงสุด <laughs> จงออกมา พลังโลกุตรกายกลีบดอกบัวร้อยวิบัติ นั่นมัน นั่นมันพลังร่างอวตารของโลกุตรกายอย่างนั้นเหรอ แย่แล้ว แย่แล้ว พวกเราวิ่ง ช้าก่อน พลังของร่างโลกุตรกายนี้มันเล็กเป็นอย่างมาก ร่างโลกุตรกายนี้มีความสูงประมาณแค่ยี่สิบฟุตเท่านั้นเอง คนผู้นี้น่าจะเป็นคนที่เพิ่งเข้าสู่อาณาจักรหยวนเซินเจียได้ไม่นาน ข้าเคยได้ยินข่าวมาว่า ร่างอวตารโลกุตรกายของมหาจอมวายร้ายนั้น มีความสูงเกินกว่าหนึ่งร้อยฟุตไปแล้ว เพราะฉะนั้น คนผู้นี้ไม่ใช่มหาจอมมารจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่คนนั้น อืม แล้วก็นะ ตอนนี้พวกเราจะวิ่งหนีไปไหนกันได้อีกล่ะ พวกเจ้าเป็นใครกัน พวกเจ้าช่างกล้ามากนะที่กล้าบุกมาถึงภูเขาจินถิงซานแห่งนี้ หืม นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าแค่ใช้พลังโลกุตรกายไปให้พวกเจ้าเห็นแค่นิดเดียว และข้าก็เพิ่งได้พูดเพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้น ทำไมพวกเจ้าถึงได้ยอมแพ้ง่ายดายแบบนี้กันล่ะ ข้าควรที่จะได้ต่อสู้กับพวกเจ้าทุกคน แล้วหลังจากนั้นข้าก็ได้ใช้ท่าไม้ตายของข้ากวาดล้างพวกเจ้าทั้งหมดไปไม่ใช่เหรอ ทำไม ทำไมพวกเจ้าถึงได้รีบคุกเข่ากันเร็วถึงขนาดนี้กันล่ะเนี่ย พวกเราทุกคนคือเหล่าสาวกที่มาจากตำหนักเหยียนเย่ ได้โปรดเถิด ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถิดผู้อาวุโส ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย
ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย ท่านผู้อาวุโส
ท่านผู้อาวุโส โธ่เอ้ย น่าผิดหวัง น่าผิดหวังจริงๆ พวกนางเหล่านี้ทั้งหมดไม่ได้คิดที่จะมาโจมตีจินถิงซาน แต่ว่าพวกนางทั้งหมดมาที่นี่เพื่อศิษย์น้องหก น้อย ในตอนนี้ท่านอาจารย์ได้ทำลายวรยุทธ์ของเย่เทียนซิน และขังนางเอาไว้ที่ถ้ำเงาสะท้อนด้านหลังของจินถิงซาน ดังนั้นเหล่าศิษย์สาวกจากวังเหยียนเย่จึงได้สูญเสียผู้นำอย่างนางไป และในตอนนี้พวกสามสำนักใหญ่ทางตอนใต้ยังไม่ต้องการที่จะปะทะกับจินถิงซานโดยตรง พวกเขาจึงได้ระบายความโกรธทั้งหมดไปลงที่ตำหนักเหยียนเย่ของศิษย์น้องหกแทน เพราะเหตุนั้นจึงทำให้ทางตำหนักเหยียนเย่แบกหน้ามาถึงที่นี่เพราะต้องการได้รับความช่วยเหลือ ตอนนี้ตรงหน้าของข้านั้นมีเหล่าผู้ฝึกยุทธหญิงมากกว่าหนึ่งร้อยคน บางคนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส บางคนก็ทรงผมยุ่งเหยิงไม่เป็นทรง บางคนนั้นไม่สามารถยืนทรงตัวได้ด้วยซ้ำ แน่ ผู้นำตำหนักเยียนเย่ของพวกเจ้าน่ะ นางได้ทรยศหักหลังท่านอาจารย์ของข้า และตอนนี้นางก็ถูกขังไว้ที่ด้านหลังของภูเขาลูกนี้ และถ้าหากว่าพิจารณาจากเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น สาวกของตำหนักเยียนเย่ทุกคนเองก็มีความผิดด้วยเช่นกัน แล้วนี่พวกเจ้ากล้าดียังไงถึงได้แบกหน้ามาที่จินถิงซานแห่งนี้ ดูเหมือนว่าพวกเจ้าทุกคนจะเหนื่อยกับการมีชีวิตแล้วสินนะ ท่านผู้อาวุโส ท่านใจเย็นก่อน ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถิด เห็นแก่เจ้าตำหนักเยียนเย่ เห็นแก่พวกเราทุกคน ช่วยพวกเราด้วยเถิดเจ้าค่ะ นี่มันอะไรกัน ทำไมมันถึงไม่เป็นอย่างที่ข้าคิดเลยล่ะ ดูเหมือนว่าคนจากตำหนักเยียนเย่คงจะสิ้นหวังแล้วจริงๆ จนตอนนี้พวกนางทุกคนได้ทิ้งศักดิ์ศรี แล้วมาขอร้องตัวข้าที่เป็นเหมือนกับศัตรูแบบนี้เนี่ยนะ ไม่ นี่พวกเจ้าคิดจะมาล้อเล่นอะไรกัน พวกเจ้าทุกคนจะอยู่หรือตายมันก็ไม่เห็นจะเกี่ยวกับข้าเลยแม้แต่นิดเดียว นี่พวกเจ้าคิดดูนะ พวกเจ้าโชคดีแค่ไหนแล้วที่ข้ายังไม่จัดการกับพวกเจ้าทุกคน ท่านผู้อาวุโส อืม ในตอนนั้นเอง ท้องฟ้าก็ได้ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำมาจากระยะไกล เมฆดำทั้งหลายได้เข้าปกคลุมทิศทางที่กระดิ่งได้ดังขึ้น นั่นมันคือคนจากวิหารปีศาจ พวกมัน พวกมันจากวิหารปีศาจมาที่นี่แล้ว ท่านผู้อาวุโส ท่านผู้อาวุโสได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะ พวกเราทั้งหมดยินดีที่จะเป็นข้ารับใช้ของท่านผู้อาวุโสทุกอย่างเลยเจ้าค่ะ ในตอนนี้นะขอรับ สาวกของตำหนักเยียนเย่ พวกนางกลัวมากๆจนคิดที่จะเข้าไปในจินถิงซาน แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่ามีม่านพลังกั้นอยู่นะขอรับ นี่สาวกจากตำหนักเยียนเย่พวกนี้ได้ชักนำภัยพิบัติร้ายแรงมาสู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอเนี่ย พวกนางทั้งหมดนี้ช่างน่าสมเพชซะจริงๆ เมื่อได้สูญเสียผู้นำที่อยู่ในขั้นหยวนเสินเจียไป ถึงแม้พวกนางเหล่านี้จะอยู่ในขั้นเสินเถิง พวกนางก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้เลยแม้แต่นิดเดียว มีคนแข็งแกร่งอยู่มากมาย แต่เมื่อขาดผู้นำที่เก่งกาจไป คนเหล่านี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยสินะ คนเหล่านั้นคือคนที่มาจากวิหารปีศาจสินะ แปลก แปลกมาก ข้าคิดว่าตำหนักเยียนเย่จะถูกสำนักใหญ่ทางตอนใต้โจมตีซะอีก และทำไมมันถึงกลายเป็นวิหารปีศาจแทนกันล่ะเนี่ย น้อย ดูอาการสั่นกลัวของสาวกอิสตรีพวกนี้สิ มันช่างทำให้ข้านี้หงุดหงิดใจซะจริงๆ เจ้าพวกนี้คิดว่าไอ้วิหารปีศาจกะโหลกกะลานั่นมันมีพลังอำนาจเหนือกว่าจินทิงซานของพวกเราอีกอย่างนั้นเหรอ เจ้าพวกนี้มันบ้าไปแล้วหรือไง คิดยังไงกันถึงได้กลัววิหารปีศาจนั่นมากกว่าจินทิงซานของข้า ช่างไร้สาระสิ้นดี โอ้ ยกขยงกันมาเยอะถึงขนาดนี้ น่าสนใจดีนั่นเนี่ย ในสมุดบัญชีดำแห่งความชั่วร้ายของโลกใบนี้ คนที่ติดอยู่ในอันดับต้นๆสามอันดับแรกก็คือท่านอาจารย์ศิษย์พี่ใหญ่ และอีกคนหนึ่งก็คือซูจินซาน การจัดอันดับของบัญชีดำจะวัดมาจากความชั่วร้ายของคนคนนั้นและระดับทักษะของวรยุทธ์ที่พวกเขามีด้วย คนที่อยู่ในบัญชีดำส่วนใหญ่และจะเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีไหวพริบอันเป็นเลิศ และคนที่อยู่ในรถม้ามังกรดำตอนนี้ก็คือคนที่อยู่ในลำดับสามของบัญชีดำ เขามีชื่อว่าซูจินซาน เขาเป็นยอดฝีมือจากวิหารปีศาจ และเขาเป็นรองเจ้าสำนักของวิหารปีศาจด้วย ทั้งวิหารปีศาจและจินถิงซาน พวกเราทั้งสองต่างก็ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองเพียงเท่านั้น และทำไมไอ้พวกวิหารปีศาจนี่มันถึงได้โจมตีตำหนักเหยียนเย่กันล่ะเนี่ย วิหารปีศาจของพวกเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาบุกรุกจินถิงซานแห่งนี้หมิงซื่ออิน ท่านปล่อยให้พวกเราจัดการกับเหล่าสาวกของตำหนักเหยียนเย่พวกนี้ได้หรือไม่ อ๋อ ดูมันแต่งตัวเข้าสิ ถ้าหากว่าข้าแต่งตัวเหมือนกับไอ้ผู้ชายคนนี้ ข้าจะดูน่ากลัวขึ้นบ้างเหมือนมันไหมนะ เออ เจ้าจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ขอบคุณมาก พวกเราจะกลับมาเพื่อแสดงความขอบคุณในอนาคตอย่างแน่นอน เอาละไปจัดการซะ ได้เลยขอรับ เดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อนช้าก่อน อ๋อ มีอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ ข้านะ เกือบที่จะลืมกิจวัตรใหม่ของท่านอาจารย์ไปซะสนิทเลยนั่นเนี่ย ท่านอาจารย์ของข้าในตอนนี้ได้บอกกับข้าว่า ให้ข้านั้นปฏิบัติกับผู้คนด้วยความเมตตากรุณาปราณีเสมอ หลังจากที่หมิงซื่ออินพูดจบ เขาก็ได้เปิดม่านพลังของจินถิงซาน และได้ช่วยให้เหล่าสาวกของตำหนักเยียนเย่เข้าไปในม่านพลังได้ ขอบคุณที่ช่วยพวกเราเอาไว้นะเจ้าค่ะท่านหมิงซื่ออิน ขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้เจ้าค่ะ นางผู้หญิงพวกนี้หนีออกจากถ้ำหมาป่าและไปเข้าปากเสือ นี่นางผู้หญิงเหล่านี้เสียสติไปแล้วหรือไงกันเนี่ยหมิงซื่ออิน มันคงจะไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะที่จะมากลับคำพูดแบบนี้นะณตำหนักหม้อเทียนบนยอดเขาจินถิงซาน
ติง คุณได้ทำให้เหล่าชาวยุทธหลายคนสวามิภักดิ์คุณได้รับแต้มบุญ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แต้ม
ท่านอาจารย์เจ้าคะ ตอนนี้ศิษย์พี่สี่กำลังที่จะสังหารคนอยู่เจ้าค่ะ